สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับ Tonehub นะครับผม ตอนต่อไปก็เป็นตอนของ demonfx เหมือนเดิม วันนี้เรามี King of Drive King of Drive นะครับ เป็นก้อนโคลนของ King of Tone โคลนมาแบบเป๊ะเลยหน้าตา unbox กันเลย แล้วเดี๋ยวเรามาพูดว่า King of Drive มันคืออะไร โอเคนี่นะครับกล่อง อันนี้เป็นกล่องใหญ่ เพราะแน่นอน King of Drive ถ้าทำมาเหมือนมันต้องเป็น effect size ใหญ่ตาม King of Tone นะครับ เปิดแกะออกมาไม่มีอะไรทั้งสิ้นมีแต่ก้อน เหมือนเดิมครับ เพลงไม่มีคู่มือ ไม่มีสติกเกอร์ ไม่มี pick แถม หน้าตาเหมือนกันครับ3 knob 2 pedal 2ข้าง ไฟ2สีเหมือนกัน ถ้าเป็น King of Tone มันจะเป็นสีเหลืองข้างหนึ่งสีแดงข้างหนึ่ง อันนี้เป็นสีน้ำเงินข้างหนึ่งสีแดงข้างหนึ่ง แล้วก็ข้างในเนี่ย ด้านในก็มี Dip Switch อะไรเหมือน King of Tone แล้วก็มี Presence Switch เหมือนกัน จริงๆ เราเคยเล่าเรื่องไว้แล้วว่ามันคือก้อนอะไรก็คือ ใครอยากรู้แบบละเอียดก็กลับไปดูตอนที่เราอะไรนะรีวิว Twin Emperor ของพี่ทิมดีสัตนะฮะ เป็นคลิปเก่าเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ อันนี้เนี่ย เนื่องจากเขาโคลนเหมือนเจ้า King of Tone ตัวจริงเลยก็คือจะไม่มีปุ่ม Presence ข้างบน แล้วก็ไม่มีโหมดปรับ Dip Switch ทุกอย่างมันจะไปอยู่ข้างหลังหมด คุณต้องแกะข้างหลังออกมา แล้วปรับเอา Presence Dip Switch ทุกอย่างปรับจากข้างหลังนะฮะอ่ะแกะให้ดูหน่อย แกะออกมาแล้วนะฮะ ด้านใน ปุ๊บสังเกตนะฮะไอ้นี่2อันนี้เป็น Presence เนี่ยไอ้ปุ่มพลาสติกไนลอน2อันเนี่ยคือ Presence ด้านใครด้านมัน แล้วก็ Dip Switch นะฮะเป็นโหมด Dip Switch เนี่ยเวลาดูเนี่ยที่จริงมันไม่ยากนะ มันแบ่ง 1 2 3 4 ใช่ไหม แยกเป็น2ฝั่งนะฮะ ดูแค่ 1 2 กับ 3 4 ฝั่งใครฝั่งมัน 3 4 ของฝั่งหนึ่ง 1 2 อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเป็น distortion เนี่ยฮะสมมุติคุณอยากให้ฝั่งนี้เป็น distortion คุณปรับ 1 ลง 2 ขึ้น ลงลงเป็น clean ขึ้นลงเป็น overdrive ลงขึ้นเป็น distortion off off on off off on อ่ะ ถ้าเป็น default เนี่ยก็จะเป็น off on กับ off off ก็คือฝั่งเนี้ยฝั่งสีน้ำเงินเป็น clean boost ฝั่งเนี้ยเป็น overdrive อันนี้คือ default จากโรงงาน แล้วก็ด้านข้างเนี่ยไอ้ switch เนี่ยมันจะเขียนว่าข้างหนึ่งเป็น high
ใกล้
high กับ normal นะฮะ
ๆโอเคอธิบาย
มันก็คือ high gain กับ normal gain normal gain ก็คือ King of Tone ธรรมดา ถ้าใครจำได้ราวๆปี 2008 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดที่ King of Tone มันให้ option เป็นเวอร์ชัน High Gain นะฮะ ที่เขาบอกว่าตัว High Gain เนี่ย ถ้าปุ่ม drive อยู่ที่อะไร 9 โมงมันคือปุ่ม drive 12 โมง แล้วถ้าหมุนเต็มมันคือแบบ 120% option แรงขึ้นอะไรประมาณเนี้ยฮะ จริงๆอ่ะตัวของตัว King of Tone ถ้าคุณสั่งนะ waiting list ไอ้ที่คุณไปต่อคิวใน waiting list อ่ะคุณจะ add option ตัวนี้เข้าไปก็ได้ แต่อันนี้เนี่ยเขามีมาให้เลย ก็คือเป็น normal mode ก็คือธรรมดา High ก็คือ High Gain ตัว High Gain พูดง่ายๆคือมันเป็นตัว King of Tone ที่ถูกจัดเต็มมาแล้วอะมาอยู่ในตัวนี้ตัวเดียว Setup ของเราก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะเอาไอเนี้ยเสียบเข้า send return ไป Quad Cortex แต่ว่า send return block ของเราจะอยู่หน้าสุด มันก็เหมือนกับว่าเราต่อไอเนี้ยต่อตรงเข้า Quad Cortex นั่นแหละ Quad Cortex เราจะใช้แอม Morgan นะฮะแอมเสียง clean ประจำช่องของเรา ใครดูมาทุกตอนก็จะจำได้ นะครับ เดี๋ยวจะลองกับ Strat ตัวนี้เลย Deluxe เพราะว่าเล่น King of Tone เนี่ยต้องเล่นกับ Strat จริงจัง โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูไปลุยกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาลองเสียงเจ้าตัว King of Drive กันตอนนี้นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย ฝั่งซ้ายของเราเนี่ย จะปรับเป็นโหมด Overdrive ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น Distortion Presence เนี่ย จะหมุนเต็มตลอดเหมือนคลิป Prince of Drive ที่เราลองมาตอนที่แล้วนะฮะ Prince of Sound นะเหมือนคลิปที่แล้วคือ Presence เราปรับสุดตลอด Dip Switch เนี่ยเราจะปรับไว้ที่ normal mode ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาลอง high mode ที่หลังว่ามันจะลั่นขึ้นไหมหรืออะไรยังไงนะฮะ อันนี้เราจะมาลองด้าน overdrive กันก่อน กับ King of Tone Drive <laughs> ปรับทุกอย่างไว้ที่ 5 ก่อน ลองเล่นกับปุ่ม drive ดูเลย ก็ volume กับ drive ก็เหมือนตัว original ทั่วไปก็สัมพันธ์กัน ก็ถ้าเอางัดตัวหนึ่งขึ้นก็ต้อง balance อีกตัวหนึ่ง ถ้า gain น้อยมันก็จะเป็น clean boost ไปเลย ค่อนข้างจะออกสไตล์ boost level มากกว่า boost แบบ compress หนักๆ เอา gain ขึ้นสูงให้มันมีกลิ่นในความแตกหน่อยดีกว่า โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูฝั่ง distortion กันบ้าง นะฮะ ทุกอย่าง 5 Compress หนักกว่า ลองเปรียบเทียบกันดูนะฮะ แบบสัญญาณจะมีความแบบเป็นคลื่นเห็นไหมแต่อันนี้มันจะสากเลย เกแบบความแบบ คำรามของมัน growing ไอแห่แห่แห่มันจะมีมากกว่าในโหมด distortion แต่ถ้าปรับเกณฑ์น้อย ก็เหมือนเดิมถ้าจะเป็น clean boost เวลาปรับเกณฑ์น้อย เพราะฉะนั้นเราก็จะปรับเกณฑ์เยอะกัน เพื่อให้เห็น character ของ sound volume ขึ้นมาหน่อยชดเชยความที่แบบมันโดน compress แล้วคราวนี้มาดูปุ่มโทนกันนะฮะ ฝั่งนี้ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองไอ้ปรับ dip switch มันให้เป็นโหมด High ทั้งสองข้าง ดังขึ้นอ่ะ <laughs> ต่อที่ด้าน distortion ผมมองว่ามันเป็นเหมือนแบบปกติอะเราหมุนสุดมันคือ 100% ใช่ไหม แล้วเหมือนกับพอปรับเป็น high เนี่ยพอหมุนสุดแล้วมันเหมือนกับเป็น 110% อะเหมือนกับว่าความกว้างของการแตกของมันเนี่ยมันจะอยู่แค่จังหวะแบบครึ่งเดียวเอง ต่ำกว่า 50 ต่ำกว่าเที่ยงอ่ะมันจะรู้สึกเหมือนเป็น clean boost เลย แต่พอมาถึงสักประมาณบ่ายสองเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ตอนที่มันเริ่มแตกประมาณ 11 โมง เนี่ยแล้วพอ 11 โมงถึงบ่ายสามอ่ะมันคือเหมือนกับคุณเลือกความแตกว่า ให้มันแตกแค่ไหนอ่ะแต่พอมันเกินบ่ายสามปุ๊บมันจะไปเอฟเฟกกับความดังมากกว่าที่จะเป็น character ความแตก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือ ตอนที่ผมเปิด Rip Switch ครั้งแรกเรารู้สึกว่าอ๋อมันแค่ดังขึ้นอ่ะก็เหมือนกับว่าพอ gain เนี่ยมันผ่านประมาณแบบ 75% มันไม่ได้เอฟเฟกว่าคุณจะเอาแตกเพิ่มแค่ไหน แต่คุณจะให้มันลั่นให้มันดังแค่ไหนแล้วอ่ะมันไปมีผลกับความดังมากกว่า ย่าน distortion ก็เหมือนกัน นะตอนช่วงนี้มันยังไม่ดัง แต่พอประมาณผ่านสักบ่ายสามปุ๊บ distortion จะไม่เหมือนกันที่มัน compress กว่าฮะต้องเป็นด้าน overdrive ที่ผมพูดเนี่ย จริงๆ อันนี้มันไม่ใช่เป็นเพราะมัน Demon Effects นะครับ มันเป็นธรรมชาติตัวKing of Tone เนี่ยก็เป็นแบบนี้ เปิด 2 ตัวพร้อมกันนะให้มัน boost ตัวหนึ่งลั่นตัวนึง ก็ดังอยู่นะฮะลั่นจนเกือบว่าจะหอนเลยเนี่ย ลองจัด ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปลอง Clean Boost Boost พวก Presence ขึ้นมาเยอะ Clean Boost ก็จะเน้นดังอย่างเดียว โอเคครับผมเรามาสรุปกับก้อน demonfx King of Drive จากที่ผมเคยลอง King of Tone อะเมื่อตัวจริงนะฮะมันนานนานหลายปีมาแล้ว ไอ้ก้อน Demon Effects เนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันทุกก้อนก็คือว่าเวลาเปิดโทนเยอะๆเนี่ยมันจะลั่น ไม่ว่าจะเป็นไอ้ก้อน Precision Drive ตัว Klon ที่เราเคยลองไปแล้ว ไอ้ Prince of Tone ก็เหมือนกัน เวลาเราเล่นเนี่ย เราเปิดโทนเกินประมาณแบบบ่ายสามขึ้นไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่าสัญญาณมันปล่อยมาเยอะมาก เยอะเกินอ่ะ จนทำให้มันรู้สึกว่ามันลั่น รู้สึกว่ามันแข็ง รู้สึกว่ามันไม่ smooth อย่างตอนที่ลองPrecision เทียบกับ Horizon ตัวจริงเนี่ยฮะ ก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ว่าพอเวลาเปิดโทนเยอะๆแล้วมันแข็งมันแข็งเกินไป อันนี้น่าจะเป็นไม่รู้เป็นคอนเซปต์ของแบรนด์เขาหรือเปล่านะ เพราะมันเป็นทุกก้อนเลย <laughs> แต่ก็แข็งก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีฮะ มันก็แล้วแต่ taste ฮะ บางคนชอบก้อนที่ปล่อยเวลาเปิดโทนเยอะๆ แล้วปล่อยสัญญาณมามากเนี่ย มันก็ตอบโจทย์อีกแบบหนึ่งนะฮะ ตอนที่เราลองเนี่ยไอ้ปุ่ม drive เนี่ย เวลาเล่นโหมด boost เนี่ย มันจะรู้สึกว่า knob drive เนี่ยเราจะเลือกระดับความแตกเนี่ยไปได้ถึงประมาณบ่ายสามพอมันเกินบ่ายสามเนี่ยมันจะไปส่งผลกับความดังในโหมด boost กับ overdrive นะฮะ แต่ส่วนในโหมด distortion เนี่ยมันก็รู้สึกเหมือนกันนะ มันรู้สึกว่าพอถึงบ่ายสามเนี่ย มัน ไม่แตกเพิ่มขึ้นแล้ว แต่มันจะไปดังกับเลเวล ของสัญญาณที่ออกมาแทน ไอ้ knob volume กับ drive เนี่ยก็เหมือน King of Tone ทั่วไปอ่ะมันก็สัมพันธ์กันก็คือ ถ้าพอคุณไปถึงโซนที่มัน ลั่นขึ้นแล้ววิธีการที่ปรับให้มัน balance ก็คือคุณก็ลด volume ลงมา Clean Boost เนี่ยมันจะเน้นไปทาง boost ย่าน Presence ย่านแหลมขึ้นมาซะอย่างเดียวจะไม่เหมือนพวก Klon เหมือนพวกอะไรที่ boost ขึ้นมาแล้วมันอุ่น ตัวนี้จะเน้น boost ขึ้นมาแล้วเสียง pick กระแทกเนี่ยมันจะฟังชัดขึ้น ก็แล้วแต่ taste คนนะครับว่าคุณชอบ boost แบบไหน แต่ถ้าโหมด boost เนี่ยมันแทบจะไม่แตกเลยนะ มันจะมาแตกทีแบบบ่ายสามเลย แล้วพอมันมากระแทกตรงบ่ายสามเนี่ยมันก็จะเข้าคอนเซปต์ของมันก็คือว่าลั่นขึ้นด้วย คุณก็ไม่มีอะไรก็ balance volume เอาแค่นี้ ปุ่ม Dip Switch เนี่ยมันเหมือนลิฟต์ให้มันดังขึ้นนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าก็คือว่าเวลาเราเลือกความแตกเนี่ยมันเหมือนกับคุณเลือกความแตกแค่ประมาณ 11 โมงถึงบ่าย3อะต่ำกว่า 11 โมงมันจะส่งผลกับความเบา มากกว่าบ่าย3เนี่ยมันจะส่งผลกับความดังที่มันออกมา เพราะฉะนั้น Dip Switch เนี่ยผมลองแล้วเนี่ยมันเหมือนกับดึงสัญญาณให้มันดังมากกว่าที่จะมาแบบปรับปุ๊บแล้วมันจะแตกมากขึ้น เปรียบเทียบ King of Drive กับ Prince of Drive เนี่ย ถ้าเราท่องไปในอินเทอร์เน็ต คนเขาพูดว่า Analog Man Prince of Tone เนี่ย มันคือครึ่งเดียวของไอตัว King of Tone ผ่าครึ่งมาขายครึ่งเดียวในเวอร์ชัน High Gain ไอ Demonfx เนี่ยก็เหมือนกัน ไอตัวเนี้ย gain เยอะกว่า gain เยอะกว่า เรารู้สึก Dynamic Range มันกว้างกว่าด้วย อย่างที่ผมบอกเนี่ยความแตกมันถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันก็ไปเล่นอัด volume กันแล้ว แต่ในขณะที่ Prince of Sound เนี่ยมันเลือกความแตกได้ค่อนข้างกว้าง อีกอย่างหนึ่งคือความรู้สึกพวกย่านแหลมอะไรพวกนี้มันไม่รู้สึกกระด้างเท่าไอตัวนี้ไอตัวนี้จะรู้สึกมันกระด้าง มันแตกแบบมันจิก แต่ในขณะที่ไอตัวนี้มันจะรู้สึกว่าแบบย่านสัญญาณมันแบบย่านกลางย่านอะไรมันมีอะไรความนุ่มนวลมากกว่ามีความ smooth กว่า แล้วก็ไอ low drive เนี่ยก็ค่อนข้างขี้โกงก็คือทำให้แบบโหมันก้อนมันมีความรู้สึกอิ่มมันเป็นความรู้สึกแบบของ King of Tone ที่มันมีความอิ่ม taste ของผมนะจะไม่ค่อยชอบ King of Tone เท่าไหร่ไอตัว King of Drive ก็เหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นการ Boost สไตล์ transparent ที่ว่ามันไปเล่นกับย่าน presence ย่านแหลมอย่างเดียว เวลาเล่นแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบมันแข็ง มันไม่เหมือน Noble นะ Noble เนี่ยไอ้ปุ่มสเปกตรัมเนี่ยมันมาทั้งเบสทั้งแหลมไงฮะ แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะรู้สึกว่ามันเล่นแต่ย่านแหลมอย่างเดียว แล้วย่านเบสมันไม่มีแรง มันเหมือนกับมันไม่มีสัญญาณช่วยดัน เสียงกีตาร์เราขึ้นมา แต่ในขณะที่ไอ้ Prince of Sound เนี่ยหรือ Prince of ผมไม่รู้ Prince of Tone Prince of Sound แล้วกัน Prince of Sound เนี่ยพอมันมีไอ้ปุ่มไอ้ mid low มันช่วยย่านเบสย่าน mid low เนี่ยมันกระชับยิ่งขึ้น พอกระชับแล้วเล่นเนี่ยรู้สึกว่ามันมีตัวช่วยดันเสียงกีตาร์เราขึ้นมา เล่นแล้วแบบมันไม่ต้องรู้สึกว่าแบบโอ้ก็ต้องกระแทกแรงมากเพราะกลัวว่าเสียงกีตาร์เราจะจม ส่วนตัวนะผมค่อนข้างชอบไอ้ Prince of Sound ส่วนไอ้ King of Drive เนี่ยมันก็โอเคทำหน้าที่ในสไตล์ของมัน ผมว่ามันขาดตรงที่ว่ามันขาดหรือมันเกินมันต้องบอกว่ามันเกินอะปุ่มโทนมันค่อนข้างจะลั่นไปหน่อยเวลาหมุนเกินสักบ่ายสามเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความแข็ง แต่ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกัน แต่ผมไม่เคยเป็นคนที่ไม่เคยเปิดโทนสุดอยู่แล้วเวลาเล่น ผมก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วแต่ taste ส่วนผมไม่ชอบตัวนี้ <laughs> แต่จริงๆเลยนะ กูชอบเพราะมันไม่ยุ่งยาก <laughs> ไอ้นี่เดี๋ยวต้องแกะเดี๋ยวต้องแกะ ไอ้นี่ปรับแค่เนี้ย ไอ้ mid low เนี่ยขึ้นอยู่แล้ว ส่วนไอ้เทอร์โบเนี่ยเหมือนกับไอ้ติ่งตรงนี้เลย เหมือนการดัน gain ขึ้นมาไม่ใช่ดัน gain อ่ะ มันจะได้ยินเหมือนแบบมันดันแค่ความดังขึ้นมาเฉยๆ แต่ส่วนตัวถ้าให้ผมซื้อก็ซื้อเนี่ยเพราะมันง่ายใช้งานแบบง่ายๆ ประมาณนั้นเอง แล้วอีกอย่างก็คือว่าถ้าผมจะใช้ผมจะใช้ในโหมด OD มันโหมด Boost โหมดอะไรผมไม่ใช้ อย่างที่ผมบอกผมไม่ชอบ Clean Boost Style ที่ว่ามัน boost มาที่ Presence อย่างเดียว ส่วนโหมด Drive ผมก็ว่ามันค่อนข้างจะสนั่นเกินไปหน่อย มันลั่นเกินไปหน่อย ถ้าให้จะพูดเนี่ยมันฟังก์ชันการใช้งานของมัน character ของมันมันมาสไตล์ ก้อนตัวจริงเลย แค่ว่า detail ต่างกันนิดหน่อย ต่างกันแค่ detail ประมาณไอเหมือนตอนที่เราเทียบไอ Horizon กับ Demonfx ตัว Precision นะฮะ ว่าฟังก์ชันของมันเนี่ยใช้งานได้ต่างกันแค่ detail นิดหน่อย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากไว้เท่านี้นะครับ กับช่อง Tonehub ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็จอย Discord มาพูดคุยกันได้ครับอยากถามว่า โอ้ Demonfx ตัวไหน ตัวไหนเด็ดมากเลยพี่ ตัวไหนเจ๋งมากถามกันเข้ามาได้เลยครับ ถ้าผมตอบไม่ได้เดี๋ยวมีคนช่วยตอบ <laughs> ประมาณนี้แหละครับครับสวัสดีครับ